อาบสบู่แก้วนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี FC ช่อง Kaewta Family อีกครั้งค่ะ นี่กลับมาแล้วมา อาบน้ำให้พี่ฟลุก โอ้โห กลิ่น มือ กลิ่น กลิ่นกับเสียงนั้น
แต่ก่อนเคยจะลงอาบน้ำปิง เดี๋ยวนี้
น้ำสระใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีน้ำปิงอาบแล้วไม่มีแม่น้ำใหญ่อาบ
อ่าแต่ก่อนใช่ใช่สมัยอยู่เชียงใหม่
เช้าเช้าลงอาบน้ำ
เช้าเช้าอาบน้ำแม่น้ำปิงเย็นกลับมาจากทำงานก็อาบน้ำแม่น้ำปิง
ตอนเย็นก็อาบน้ำ ไปอยู่แม่ปิงตั้งแต่ตัวเล็กๆ
<laughs> ไปอยู่แม่ปิงตั้งแต่ตัวเล็กๆเล็กเท่าแก้วไหม
เท่าๆเล็กกว่าแก้วอีก
เล็กกว่าแก้วอีก
เท่าแก้วแหละไม่เท่าแก้วแหละ
เออเท่าแก้ว อยู่จนโตเป็นหนุ่มเนาะมีงายาว แล้วช่วงพี่ฟุกวัยรุ่นนี่เขาดื้อกับพ่อไหมอ่ะ
เขาก็ดื้อตามบรรดาช้างอะเนาะ
อืมดื้อตาม
แต่ลูกสาวพ่อดื้อไหม
ธรรมดา หนูก็ไม่ดื้อนะ
ลูกสาวลูกชายพ่อดื้อไหม
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อย
เอ้ยเถียงไม่สุดเถียงไม่ตกภาคแล้ว
<laughs>
ก็เหมือนกันแหละช้างกับลูกก็เหมือนกันแหละ ป้อมตัดต้นกล้วยต้นนั้นมาต้นหนึ่งก็แล้ว นั่นน่ะกล้วยเขียวๆน่ะต้นเขียวๆน่ะ
ไม่เหลือไว้กินผลเลย
ไอ้ต้นเขียวนั่นน่ะ กล้วยตานีอ่ะ ครับเออนั่นแหละมานี่นี่ตัวนี้ อ่ะตัวสวยๆอ้อๆนี่นะครับ
สวยเกิน
ไม่มันไม่มีผลหรอกมันเราไม่ได้กินหรอก
ก็เสียดายอ่ะเนาะพี่ป้อม
เสียดายทำไมเรา
แทนที่ตัดต้นเกราะๆเอาต้นสวยๆกิน
ก็เราปลูกไว้ให้เขากิน เสียดายอยู่แต่เราปลูกให้เขา
พอแล้ว จงไม่ต้องไว้ห่อหมกแน่
นะตรงนั้นแหละลูก เออ ตัดเป็นท่อนด้วย
อู้ตัดหางแทะ บ้านก็เลี้ยงช้างงาได้หรอ
ใจเย็นๆงานใหญ่ใจตรงนี้
งานใหญ่ใจต้องนิ่ง
อย่าพูดมาก
เป็นคนไม่มีคำคมนี่มัน ไม่เฉียบเลย คัดอย่างดีซะแล้ว เอ้ยเตรียมพร้อมสิไปแห่งานที่ใดคะ
เดินช้าๆ จะไปงานบุรีรัมย์
ไปงานบุรีรัมย์
วันเกิด
วันเกิด
วันเกิดนักการเมือง
อืม
ไปงานประจำปีมั้ง
วันเกิดนักการเมืองท้องถิ่น
ไปทุกปี
ไปทุกปี ค่ะไปทุกปี
พูดดำจะได้ไปอยู่ ในบ้านจะเขาในที่เลย
พี่ป้อมพี่ป้อมไม่เหมือนพ่อรุนแล้ว
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมคะ
พ่อรุนไปได้ทุกค่าย
<laughs> พ่อรุนไปได้ทุกค่าย เอาเอาขัดให้รอ ขัดให้รอครับ ขัดให้รอ โอ้รอบดวงตาทำไมยังแมวอยู่เลย ยังเป็นคราบขี้ไคลอยู่เลย
เนี่ยมันมีแปรงมันกลัวมันบาด
อ่า กลัว แปรงบาด ถูเอา ตามตาม เอา <laughs> คนก็ล้างหน้าด้วย
เหนื่อยเหนื่อย
เอา
น้องเด้อพี่น้องเด้อ นี่น้องนะ บ่แม่นไผนะ นี่น้องนะน้อง
มินนะมินนะเก๋
เออ อ๋อนี่ แสบอยู่เด้อกล้วยนี่ แกะแกะลังกีตาร์ออกแน่
งาใหญ่ใช้ได้นะลูกนี่
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้แต่ก่อนงาไม่ใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวนี้งาใหญ่มาก
เอาลูกเอา เอาเอาเอา เอาเลยเอาเลย เอาลุกขึ้น
เออ
เอา เอาลูกเอา
ตรงตรงนี้นะคะ เคยมีพี่ FC ถามมาตอนนั้นว่า ฝีเก่าใช่ไหมคะ
ครับ
ฝีเก่าพี่ฟุกกำเริบหรือเปล่าตอนนี้ ไม่ได้กำเริบนะคะ
ไม่
แต่ว่าเป็นเป็นแผลเป็น ดูความสูงของช่วงขาพี่ฟุกกับความสูงของคุณพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอพ่อรุนยืนขึ้น <laughs> เดินลอดใต้ใต้ท้องสบาย
ขับรถเชื่อมก็ได้
<laughs> สูงมาก นี่ <laughs> โชว์เลย ลอดโชว์ซะเลยพ่อรุน พี่แม็กเขาก็จะสูงกว่าคุณพ่อมา พอสมควรเนาะ อืม หล่อเลยทีนี้ ผิวดำเมี่ยมเลย ขาวจั่วเลยงา งาขาวจั่ว อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ อาบน้ำเสร็จแล้ว อืม เสียดายนะคะเสาร์อาทิตย์นี้มิ้นตามคุณพ่อไปไม่ได้ ถ้าตามไปได้ก็อยากเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่ๆได้ชมเหมือนกัน เป็นงานแห่อย่างเป็นทางการครั้งแรกของพี่ฟุกเนาะใช่ไหมพ่อ
ทำบุญวันเกิด
ทำบุญวันเกิดค่ะ ไม่เสียดายไง ถ้าจะไปได้นะ มันจะดีมาก ก็ไปไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวตัวแสบไม่มีใครดูแลนะคะ แม่ต้อยอยู่คนเดียว เดี๋ยวจะเหนื่อยเอาอืม งาขาวจั่วเลยทีนี้ ผิวดำเมี่ยมเลย โอ้โหรอยกระขาวโผล่เห็นเท่ไปเลยเนี่ย ขวัญใจพี่พี่ FC หลายท่านเลยนะเนี่ย พี่ฟุกเนี่ยเฮ้ยมีการพ้อยขาด้านหลังอีก แค่ยืนเฉยๆจำเป็นต้องเท่ขนาดนี้ไหมอยากกินไผ่บ่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ อย่าลืมไม่พลาดติดตามรับชมความน่ารักของช่อง Kaewta Family พี่ๆทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่อง Kaewta Family ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ